ก็จะทำพิธีสวด ถึงไม่มีร่างแกก็เอารูปภาพท่านนั่นแหละ
มองมองกันอีก
อันนี้อันนี้เจ้าเขาเรียกอะไรเจ้ามือบอก
ชาวบ้านก็รู้สึกเสียใจและเสียความรู้สึกค่ะ เพราะว่าท่านก็อยู่กับเรามาตั้ง ยี่สิบ ปี ส่งเสียเล่าเรียนจนจบปริญญาโท และก็ได้ ส่งเสียให้แกได้เป็นเอ จนได้เป็นเลขาของเจ้าคณะตำบลค่ะ
แล้วคิดว่าจะจัดงานศพเนี่ยเหมือนจริงเนี่ยประมาณสักกี่คืนนะพี่
สามคืนค่ะ
จะสามคืนนะ
ร่วมด้วยช่วยกันสาม
ตามด้วย
ชาวบ้าน
ชาวบ้านร่วมช่วย
พร้อมใจ
กันพร้อมใจกัน
อืม
จัดงานศพแกให้แกถึงไม่ได้ร่างแกมาก็เอาแค่รูปถ่ายมาก็ยังดีค่ะ
แกก็อยู่นี่แหละ
อืม
แกก็ต้องอยู่นี่แหละวิญญาณแกนะ
วิญญาณแกคงอยู่นี่แหละ
เพราะว่าของ
เพราะว่าแกอยู่นี่ประจำเพราะว่าเป็นบ้านของท่านเลย
เข้าแถวครับ ครับ ไหน ไหน ไป วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่สาม ตอนเย็น วันที่ เดี๋ยว เดินทองวัดเดียว พอบอกให้ผมไปหาอะไรรอบผมไม่ได้ไปพี่
ถวายความอาลัย กับพระประหลัดสมวงศ์นะครับ ซึ่งท่านก็ได้
สี่ละสามละสี่ห้าละอีกสามอีกสามคนมามาโยมมา
ก็ขอเจริญพร คณะศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็เป็นวันที่ อาตมา อาตมาภาพพระอาจารย์บุญส่งพระพัสโรซึ่งเป็นพี่ชายของ พระครูปลัดสมพงษ์กันตวันโนเลขาเจ้าคณะตำบลวังท่าช้าง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังกวางในกรณีที่ท่านได้มรณภาพลงมา ทีนี้ก็ได้มีการบำเพ็ญกุศลได้นำสรีระของท่านมาบำเพ็ญกุศลที่ ที่พักสงฆ์ศรีทรงธรรม ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพี่ชายและก็โยมพี่สาว พร้อมใจกันพร้อมด้วยคณะญาติๆทั้งหลายได้นำ การนำท่านมาบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีทรงธรรมแห่งนี้เพื่อเป็นการสะดวก ในการกระทำในการ ในส่วนที่บริหารงาน ซึ่งมันก็มีความขัดใจขัดแย้งกันนิดหนึ่งกับ ญาติโยมชาวบ้านบ้านใหม่พัฒนาซึ่งอาตมาเองก็ให้ความเคารพน่ารักทุกคน สำหรับบ้านใหม่พัฒนาทุกคนเพราะว่าอาตมาอยู่ที่นั่นเจ็ดปี ได้กินข้าวแดงแกงร้อนไม่เคยลืม และก็อยากจะบอกญาติโยมพี่น้องญาติโยมที่บ้านใหม่พัฒนาของเราให้เข้าใจพระอาจารย์สักนิดหนึ่งถือว่าเป็นให้โอกาสอาจารย์พระอาจารย์ก็ขอโอกาสด้วย และในที่นี้ก็ขอโอกาสขอโทษขอคำขออภัยด้วยนะสำหรับ
เครื่องดื่มเป็นคนทันมาเป็นว่า เพิ่นมอบหมายให้ อีกคนหนึ่งไปหาซื้อพวกเครื่องดื่มมาถวายพระเพิ่นกับพ่ท่านมาเตรียมอะไรมาถวายพระคุณเจ้า เพราะว่าเราก็ทำได้แค่นี้แหละ
เชิญทุกท่าน มา มาช่วยกันมาร่วมกัน ก็ทำเหมือนปกตินะครับ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน